กะละมังมาลอง
อืม
กะละมังมาลองก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ล้างนั่นแหละ
อืม ยกเลยไหม
เอาเลยเหรอ
อืมวัยรุ่นวัยรุ่น
พูดปั๊บทำปั๊บ
วัยรุ่นใจร้อน
วัยรุ่นใจร้อน
คิดจะทำทันที
อืม
มันไม่ลงไปข้างล่างก่อนนั้น
ไม่อยากให้เสือดูโทรศัพท์ไม่ค่อยหน่อยค่อยโทรไลน์ไม่ได้มันเป็นอะไร
ข้างล่างมันไม่มีอะไร
ฮะ
มันโทรไลน์แล้วไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรดูให้หน่อย
ใครใครใคร
ของค่อยนี่แล้ว
เอ๊ะ
โอ้ยซื้อใหม่ไปเลย
ของค่อยโทรไลน์ไม่ได้โทรแบบโทรแล้วแต่มัน ติดติดขัดขัดนะมันเป็นเพราะอะไรดูให้หน่อยอาจารย์เสือ
อืม
อีหลีไดโทรเมื่อกี้ก็โทรไม่ได้โทรก็ติดอยู่แต่ว่ามันเสียงมันก็หายไปน่ะนะ เสียแล้วของค่อยเมื่อเช้านี้
ทำไมโทรไลน์ไม่ได้ล่ะ
โทรเหมือนกันเมื่อก่อนมันก็โทรได้นะดินไหวเมื่อกี้นี่แหละ ไลน์นี่นะมันเป็นอะไรมันเต็มบอกอะไรเต็มเนี่ยนะเอาให้ดูให้หน่อยว่า มันเป็นอะไรเต็มเมมเต็มหรืออะไรเต็ม เรื่องนี้นะ ลบให้ค่อยหน่อยว่าค่อยเปิดอันนี้ Wi-Fi มันอันนี้บอกมันไม่เป็นอันนี้บอกแบบนี้บอก
อันนี้เด็กส่วนตัว
เสือ
เออในส่วนตัวเนี่ย
ครั้งแรกเรามีเกลือพันปีกินแล้วหนึ่งถุง
ทำไมอ่ะ
เกลือไม่มีของอะไรไม่มีสักอันเลยในบ้าน
ทำไมเกลือพันปีมาจากไหน
เอ้าก็ตอนนั้นเราไปภูเรือบ่อยไงที่เขาแวะซื้ออะป้าที่บ้านก็
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรหรอกคุณเลือกคำเยอะขายเกลือ
ซื้อมานะ
เรือคำก็500 ปีอยู่
เออ
500 ปีอยู่ มันมีอะไรลบเลยอะไรมันทำไมมันโทรไม่ได้โทรแล้วก็ตัดตัดตัด
ค่อยก็เป็นเหมือนกันมันเป็นระบบใหม่หรือเปล่า ใช่ไหมเสือ
อ๋อป้าที่บ้านมีโคกหินด้วย
มีสิเอามาจากบ้านโคกิน
ไม่เต็มไม่เต็มนะ
ไม่ได้เต็มไม่ได้อะไรบอก
ไม่มีเต็มไม่มีอะไรเต็มเลย
ถามแม่อาชีก็ว่าเติมให้อยู่เน็ตก็เติมให้
อารมณ์โทรดิ เสือลองโทรมาหาดิหาใครก็ได้
โทรไปหาแม่อาชีก็ได้นะโทรหาแม่อาชีนะ
ดูติดไหม
ฝนนี่เหรอ
ฝนนั่นแหละ
ถือดิ
นี่มันจะเซ่ยๆนี่มันไม่ติดเลยนะ
อืม
มันไม่มีอันนั้นเลย
ทำไมปั๊มหลังบ้านถ้าค่อยเสียบมันก็ไม่ดังตลอด
ไม่รู้มันเป็นอะไรเด้อพี่น้องกติใช้โทรศัพท์ก็
ไม่มีสัญญาณเลย
ไม่มีสัญญาณอะไรเลย เมนมันก็ไม่ได้เต็มไม่ได้อะไรใช่ไหม
ใช่ มันไม่ให้มีการใช้งานอ่ะพูดง่ายๆจะต้องไปนั่งดูสักชั่วโมงสองชั่วโมง
โอ้ ชั่วโมงสองชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ต้องใช้เวลา
ทำเลยเหรอตอนเย็นก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่วัยรุ่นวัยรุ่น
ร้อน
เสือไปดิ
คิดแล้วตัดสินใจแล้วก็ทำอย่างที่ไว
ตัดสินใจแล้วก็ทำยังลุกเลย
งานโรงเรียนก็เอากระเป๋าค่อยออกก่อนเพราะวัยรุ่นใจร้อน
เดี๋ยวไม่ถึง
ย่าต้องมาช่วยยกเพราะมันหนัก
มีเรื่องพวกหิน
เอาออกทำไม
เอายกยากดิ
นี่ไงสามคนกับย่า
เออไม่ยากเอามาให้ยาอยู่ตรงกลาง
ระวังกระเบื้องร่วงนะ
แล้ว
หันหันหัน
อ่า
หมุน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  ถ้าเราทำนะถ้าเรากับข้าวไว้นะเราจะเอาอะไรแช่นี้ไม่ให้มดมันขึ้นตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
เข้าใจไหม
เอาขวดใช่ไหมตักขวด
ตรงนี้ได้ แล้วก็เอาน้ำใส่มดมันก็จะไม่ขึ้นแต่ห้ามมาแตะตรงนี้
อืม ห้ามโดนให้ผนังบ้าน
ใช่
อืม มาเก็บผักก่อน
นี่
อืม
จะอมไปทอดใส่ไข่ป้าไทยบ้าน
เมื่อวานเนี่ยกำลังเก็บเลยไม่มีใบวันนี้แตกเยอะเลย
มันเจอฝนใช่
เจอฝน
นี่เห็นไหม เราทำกับข้าวทำกับข้าวแล้ว เขาจะใส่ตอนนอกให้เราเราบอกไม่ต้องใส่ ตอนนี้
ไม่ต้องใส่แล้วเจ้าก็ขึ้นมาใหม่อยู่ ขึ้นมาคราวหน้าเราค่อยทำให้ค่อย ตาอ่อนเอ้ยมาทำเลย มาทำเลย
อย่ามาเลย
ตอนนี้เสือต้องการแล้วให้ทำให้แล้วนี่
เสือ
นึกถึงตาอ่อนเลยเนาะตอนนี้เวลาจะทำอะไรเนี่ย
เออ
คิดถึงเลย
นึกถึงคน นึกถึงเลยนึกถึงเลย
บ้านค่อยตาอ่อนยังต่ออันนั้นให้อยู่ได้น่ะนะ
ต่อไฟเหรอ
เออต่อไฟให้อยู่ได้น่ะ
เตรียมเนรมิตครัวหลังบ้าน YouTube
เห็นไหมอยู่ตรงนี้เราต้องใช้ไอ้นี่มันต่ำอยู่ตรงนั้นพื้นเสมอเลย
อืม
เนี่ยเราก็จะเอาเตาแก๊สมาไว้ตรงนี้
อืม
มันกินที่กรุงเทพมันใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพหลายปี
แต่ลูกสาวเหรอ
มันไปอยู่ตั้งแต่มันจบม.3มันไปต่อม.5 ม.6แล้วก็ต่ออยู่ที่สารคามอีก4 ปีมันไม่ได้มาบ้านแล้วก็ไปทำงานอีก
อืม
โควิดเข้าก็มา เลยทีนี้ มาก็ไม่อยากไปเลยแบบนี้
ทำไมมันต้องมีหนาม
ก็ไม่รู้เหมือนกันโตมาเขาบอกว่าของหนาวมันมีหนามก็มีหนามเลย
ระวังหนามมันกินแล้วมันแซ่บ
มันยากในการที่จะเก็บว่ะ มันก็เลยอร่อย แล้วไม่มีใครทำงานวิจัยว่าชมอะไรหนาม
มีแต่มีหนามมีหนามบ่
เออเอา
ถ้ามันมีอยู่นะจะอมที่ไรหนามที่เอามาจากบ้านใครอะ บ้านยายอ้อยหรือเปล่า
อ๋อตอนนั้นไปบ้านใครนะ
ยายอ้อยเอามาฝากนะ
เออใช่ใช่นึกออกแล้ว
ไม่รู้ว่าไม่ดาเอาไปจิ้มไว้ตรงไหนอะ
ใช่จำได้แล้วที่ยายอ้อยเอามาฝาก
ยายอ้อยบอกเอาไปให้
ชะอมไร้หนามนึกออกแล้วตอนนั้นน่ะ ยิ่งเก็บก็ยิ่งออกใช่ไหม
ยิ่งเก็บยิ่งแก่
ยิ่งเก็บยิ่งแตกยอด เอาผีเสื้อเอา
ได้เยอะแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วเราจะไปซื้อจานอีกสัก 4-5 ใบไหม
อืมใช่
เอาแบบลายไม่เหมือนใคร
อย่าทำลายมันใครอย่าให้ใครเหมือน
ไม่มีใครเหมือน ซื้อหม้อเล็กๆสักลูกไหมไว้ทำกับข้าว มันมีแต่หม้อใหญ่
ของค่อยแห้งหม้อแม่ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอันเลย
ของค่อยตอนนั้นน่ะ คิ
วันศุกร์ก็คงจะไป
ด ว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้นะเสือเนาะ เนาะ
ค้นมาจากกกอก
ที่ยูโรซื้อให้2 ใบอ่ะ ก็ให้ยกเป็นครัวประดาไปแล้ว
บัดตัวเองออกบ้านออกเรือนก็ได้ท้าซื้อใหม่
ออกบ้านออกเรือนเหรอ
เขาบอกว่าออกหญ้าออกเรือน้แล้วออกหญ้าออกเรือน
ออกเหย้าออกเรือแล ว
ลำบากที่สุดก็คือออกเรือนใหม่นี่แหละ คนผู้ไทย ต้องทำบ้านต้องซื้อเครื่องครัวเข้าบ้านซื้ออะไรเข้าบ้าน ทำลำบากมากนะตอนที่ออกครัวใหม่ ตอนเอากันใหม่ๆแล้วพ่อแม่บอกว่าให้ออกเรือนเนี่ยนี่แหละลำบาก
ฮะเอา
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเรา
คนไทยพูดว่าถ้าพูดเอากันนี่มันคือคำที่ว่า
ออกบ้านออกเรือน ออกอะไรนะออก
ภาษาภูไทยหมายถึงออกบ้านออกเรือน
ภาษาภูไทยภูไทย
แล้วภาษาภาคกลางก็จะอีกแบบหนึ่ง
มันไม่เหมือนกัน
พอแล้วมั้งเนี่ย
พอแล้ว พี่น้องผม
ที่เหลือเก็บวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ออกเยอะเลยนะเนี่ย
จะ
พรุ่งนี้ก็ได้อีกหนึ่งมื้อนะเนี่ย
ไม่เราจะเผื่อสองหนุ่มด้วยสองหนุ่มวันนี้จะให้ ทอดไข่ใส่ชะอม
เอามาโชว์หน่อย
น้ำมนต์ชอบ
เอามาโชว์หน่อยแล้วถุงล่ะถุงอ่ะ
อะไรนะ ชอบนี่นะ ชอบนี่นะทอดไข่ใส่ชะอมน้ำมนต์ชอบ
ดูดิชมสวยมากเลยนะฮะเจอฝนเมื่อวานนี้นะครับโอ้โห
กินข้าวกับมะม่วงสุกนะป้าไทยบ้านน้ำมนต์น่ะ เมื่อวันค่อยเอาข้าวไปให้3 ลูกนะเขากินกับข้าวจน หมดเลยมะม่วงสุกนั่นนะ เมื่อวานยังไม่มีเมื่อวาน
ถ้าจะให้มันแตกเราต้องรีบใบออกให้หมดมันก็จะแตก
แล้วถุงแตงอยู่ไหนถุงแตงเนี่ย
นี่ถุงแตงอยู่นี่
เช้านี้เราก็มีแตงกวา นะมีผักชีแล้วก็มีชะอมนะฮะที่เราเก็บจาก ท้ายทุ่งนาของเรานะฮะ
เมื่อวานนี้สับปะรดที่มันไหว้แล้วก็เอาไปให้ปู่ของย่าพาหมดเลย ไม่ได้เอาไว้ สองลูกแค่นี้นะวันนี้วันนี้นะกินนี่เลยนะ โอเคหมดอันนี้ก็เราก็กินนี่แหละ
สวัสดีคุณอัญชลีครับผมคุณสวัสดิ์สุวรรณมาโจสวัสดีครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ
นะคุณนันทพัฒน์888นะครับคุณภายดีดวงพันธ์สวัสดีครับผมนะ
ด้วยตอนบ่าย
คุณโสภาบดีและพี่เสือมีอะไรก็กินกันไปนะฮะน่าจะสนุกดีนะฮะ
ก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายหรือว่าเป็นวันเท่าไหร่นะอีก
อีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง
ขอบคุณครับผม
วันหนึ่งเหรอ เราก็คงจะได้มานึ่งข้าวกันเจ้าแจ๊เจ้าแจ๊บ้านใครบ้านมัน
นะคุณพี่พอโพขาวคุณสงกรานต์นะฮะ
ก็
คุณสุวรรณนะคุณนิพาพรนะครับผมนะ
ทำดูลุงบอกว่าถ้ามันประหยัดเราก็
คุณรัตนาคุณกุหลาบนะฮะ
ถ้าไม่ได้ก็มารวมตัวกันเหมือนเดิมหรือยังไงก็คงไม่รู้
นะคุณอามินาอับดุลเลาะห์นะป้ายุมนะฮะสวัสดีครับ
อะไร
คุณทองอินสิริจันทร์นะครับผมคุณสาวน้อย 2,000 ปีนะฮะ
พี่น้อง ก็ถ้าใครไม่มีก็ให้ไปเอา
คุณจำเนียนนะฮะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
คุณแม่ส้ม 33นะฮะ
สวัสดี นี่ เราปลูกตรงนี้นะนี่ปลูกตรงนี้
คุณคูเปอร์นะฮะ Good morning นะฮะคุณมนัญญานะครับผม
เนาะ เนาะเสือเนาะ
เฮ้ยมาทำอะไรไม่ตรงนี้จะเผาแล้วเหรอ
ทนายสวสวัสดีครับผมนะฮะ
ได้ยินเสียงอยู่นะ
ฮะ
ได้ยินเสียงอะไรอะไร
อะไรเอาผักปลูกบ่ประดา
ยังมาหาเลาะเก็บผักแนวอยู่แนวกิน โอ้โหมะละกอใหญ่แล้ว
ได้ผักอะไรดาดา
มีผักดอกแค
โอ้ทำกระเป๋าแป๊บ
แล้วก็มีดอกผักมะระ
อย่างเนี้ย
ไปเลย
เราต้องถอนทิ้ง
ทำกระเป๋าตะกร้า
ไหน หูดอกแคงามจังอ่ะ
แล้วก็ลืมไปทั่ว
เออดอกแค
แล้วก็ลืม
กำลังมาแอบส่องว่าเห็นคุยอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ในครัวน่ะ
เออ เรื่องทำครัว
จัดครัวกันเองค่ะเขาจัดครัวกันค่ะ
อ๋ อจัดครัวแล้ว
เคลียร์พื้นที่ทำครัว
โอ้โห
พื้นที่ทำครัว
สองสาวกับหนึ่งหนุ่ม
แม่ดาเขาก็ได้ ยอดมะระนะฮะกับดอกแคนะฮะ เมนูอะไรเนาะเก็บไปเนี่ยคิดเมนูยัง
ก็ว่าก็ยังว่า
ก็แล้วแต่ย่า
เอ้า
นึ่
<laughs>
เออแล้วแต่ย่า
งจ้ำแจ่ว
จะแกงส้มหรือว่าจะต้มยำหรือว่าจะนึ่งจะลวก
แต่งทั้งตัวเลยดูดิ
ไม่ได้
นะ
ยอดแตงโมก็เก็บได้นะ
อุ้ยมันก็จะไม่ออกลูกสิ
มันเริ่มมีดอกแล้ว
เออ
นี่ก็บอกว่าเจ้าตัวเนี้ยนี่ก็ปลูก เนี่ย เดียว
เออนี่แหละนี่ แล้วก็ปลูกเลยอันนี้ก็ตัด
ไม่รู้เขาเขี่ยไอ้นั่นมาเพื่ออะไรอ่ะ
ไหน
เราจะได้ทำปลูกผักได้
หืม <laughs>